ในช่วงที่สอง Thai Conciege ครับเป็นเรื่องราวของชุดไทยนะฮะหมายถ้าเกิดใครกำลังมองหาชุดไทยอยู่นะครับ ก็ต้องคุยกับบุคคลคนนี้เลยนะครับ คุณนวนพวงศ์เสงี่ยมสวัสดีครับ หรือว่าคุณฤทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นั่นเองนะ
สวัส
ะ
ครับเป็น
ดีครับ
Managing Director นะครับ Phahurat.com
ครับ
ต้องอยู่พาหุรัดแน่นอนเลย
เอ่อ
แหมคุณก็
<laughs> ก็คือกำกำเนิดจากพาหุรัดละกันครับ
กำเนิดจากพาหุรัด
เออ
ครับผม
เล่าที่มาได้ไหมคะ คือเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการหาชุดไทย
อืม
หายากมากคุณเชื่อไหม
จริงเหรอ
หายากมากคือแบบ เอ๊ะ เราอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้คุณฤทธิ์นะคะ ขออนุญาตเรียกคุณฤทธิ์
ครับ
อ่า
มาตั้งธุรกิจแบบว่าสั่งซื้อเสื้อผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อคือเดิมเนี่ยผมเป็นรุ่นที่สามในธุรกิจนี้
หมายถึงทำธุรกิจขายเสื้อชุดไทย
ก็ ชุดไทยเนี่ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือว่า เอ่อคุณทวดเป็นเป็นคนแรกของตระกูลที่เริ่มทำเรื่องของชำร่วยการแต่งงานแล้วก็ชุดไทยในถนนพาหุรัด
อ๋
อ๋ออุ้ยขายขาย
ครับผม
อ
กันพึบเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็พอมีมีลูกเอ่อโตแต่งงานสร้างครอบครัวก็คุณทวดก็จะเปิดร้านให้หนึ่งร้าน
อืม
ก็จะขายเหมือนกันเรื่อยๆจนมันกลายเป็นทำเล
อืม
อืมอืม
แล้วก็ส่วนของที่บ้านผมก็มีธุรกิจเหมือนกัน ก็มีการแต่งงานของชำร่วยแล้วก็ชุดไทย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมก็ดูเรื่องตลาดแล้วเนี่ย เอ่อพาหุรัดเสียเปรียบทางด้านเรื่อง location ว่าอยู่ทางด้านทิศใต้ของกรุงเทพ
อืม
เวลาลูกค้าจะเดินทางจากทางด้านทิศเหนือทางทางทิศตะวันออกจะมาพาหุรัดเนี่ยจะต้องผ่านเมืองมาก่อน แล้วก็อย่างที่ทราบว่ากรุงเทพรถติดมาก
อืม
ที่จอดรถพาหุรัดก็หายาก ก็เลยว่าเอ๊ะทางออกทางไหนที่จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นสำหรับการจะซื้อ
ครับ
ชุดไทยจากพาหุรัดก็มีเว็บไซต์เนี่ยฮะที่เป็นทางออกสองก็คือว่าเราย้ายที่ตั้ง เปลี่ยนไปไปอยู่ที่พระรามเก้าซึ่งมีที่จอดรถหน้าร้าน ลงทางด่วนถึงเลย แล้วก็เดินทางสะดวกมากขึ้น
ตรงไหนอะครับ
ติดกับพรีเมียร์พระรามเก้าฮะ
อ๋อโอเค
ครับผมก็ริมถนนพระรามเก้าตัดใหม่
อืม
โหก็ไกลเหมือนกันนะ
ก็
สะดวกกว่า
เออแต่ว่าพอ
เราไปสุวรรณภูมิ
พอที่ใช่ครับแต่พอเทียบจริงๆแล้วลูกค้าค่อนข้าง happy มากกว่า เพราะว่าเขาส่วนใหญ่จะใช้ทางด่วน
อืม อืมอันนี้เห็นด้วยนะเพราะให้ผมเข้าพาหุรัดก็ไม่อยากเข้านะ
อืม นี่ นั่นน่ะสิ คือที่หายากเนี่ยเพราะว่าไม่ได้นึกถึงพาหุรัดเลย เป็นช้อยส์ที่แบบว่าคง
อ๋อครับ
โอ้
ไม่ไปอ่ะ ถ้าจะซื้อชุดไทยสักชุดหนึ่งอะนะคะ
ขอโทษนะครับเขาเขาขึ้นมาใหม่ดูภาพซ้ายสุดนี่
ใช่ครับ
ตึก
นี่คือป้ายหน้าร้านครับ
ใหญ่เลย
ครับ
คือหมายถึงว่าป้ายเบ้อเร่อเลยขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
เราเป็นหนึ่งเดียวในโซนพระรามเก้าด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อร้านอื่นจะเป็นคล้ายๆ wedding มีชุดไทยสำหรับเจ้าสาว
อืม
แต่ของเรานี่คือชุดไทยทุกอย่าง ตั้งแต่เด็กใส่ไปงานโรงเรียนเอ่อ เพื่อนเจ้าสาวใส่ร่วมงาน หรือว่าชุดฟอร์มสำหรับพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารไทย
กำลังจะถามเลยว่าคนที่มาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เป็น
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นใครเอ
ใคร
จำนวนที่เยอะก็คือผู้ปกครองซื้อให้นักเรียนใส่ไปงานโรงเรียนอย่างวันภาษาไทย หรือว่าลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่
ไม่แต่นั้นมันน่าจะใส่แบบครั้งเดียวสองครั้งหรือเปล่า
ใช่ใช่ อันอันนี้คือจำนวนว่าจำนวนลูกค้าที่มาก แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายที่เยอะจริงๆ จะเป็นกลุ่มโรงแรมร้านอาหารไทยต่างประเทศสปา
ร้านอาหาร อืม สปาอืม
แล้วก็อีเวนท์ที่จัด
อ๋อ
organizer เป็นเป็น organizer ครับ อย่างว่างานที่ผ่านมาล่าสุดที่เราทำก็เป็นงาน ไอ ที ยู ที่เมืองทอง
อือฮึ
reception พนักงานที่ต้อนรับแขกต่างประเทศทั้งหมดต้องใส่ชุดไทยหมด
อื
โอ
มโหอย่างนี้
้
ครับ
ขายดีนะดูเลยนะ
<laughs> ก็ยัง
ทททก็น่าจะมาเอาเยอะ
อย่างปีปีที่แล้วก็เป็นคนจัดทำชุดให้ซีเกม
อืม
เออแล้วนี่คือเวลาลูกค้าไปเป็นรายย่อยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เรามีสำเร็จรูปให้หรือว่าเราต้องสั่งตัดทุกคน
ก็คือเป็นสำเร็จรูปครับ อย่างในเว็บเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ยคลิกดูชุดเนี่ยเราจะมีรายละเอียดลงไว้หมดว่า
อืม
แต่ละไซส์ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็สินค้าสามารถหมุนดูรอบรอบสามร้อยหกสิบองศาได้
อ๋อจริงเหรอ เฮ้ย
ยัง
ครับผม
เข้าเว็บเข้าเว็บมาอีกรอบนึงเข้าเว็บมาอีกรอบนึงแล้วก็
ไงอะคะไหนนะขอ คือปกติแล้วเนี่ยเราดูในเว็บก็จะทื่อๆตรงๆใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับ
คะและอันนี้เป็นยังไงนะที่บอกว่า
อ่าสมมุติว่าคลิกเข้าไป สมมติคลิกเข้าไป
สมมติ สมมติถ้าคลิกเข้าไปที่ตัว item item ใด item หนึ่งนะฮะ
อ่า
ค่ะ
พอลงมา
อ่า
จะมีปุ่ม สามร้อยหกสิบ องศาใต้รูปนะฮะ
นั่นนะฮะฮะสามร้อยหกสิบองศาอ่าลองดู
ครับ พอคลิกปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
อืม
เออจริงเหรอแล้วสามารถแบบหมุนได้ทั้งตัวเลยอย่างนี้แหละฮะ
ทำไมเราจะต้องให้เห็นด้านหลังด้วยล่ะคะ
คือเวลาซื้อเสื้อผ้าเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็บางคนก็จะมองด้านตรง
อืม
บางคนจะมองด้านเฉียง ซึ่งการการทำให้หมุนได้เนี่ยจะทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น
หมุนหมุนยังไงฮะโทษทีฮะ
อืม
อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นด้วยฟังก์ชันบางอย่างของของของเครื่องคอมที่ใช้เปิดนะครับ
อ๋อ
ซึ่งปกตินี่เวลาลากเมาส์มันจะ
อ๋อลากเมาส์ก็หมุนเลยคือลากจากซ้ายไปขวาก็หมุนเลยอ๋อ
หมุนเลยหมุนทันที ใช่ฮะ อันนี้อาจจะเป็นไม่ทราบเครื่อง Mac หรือเปล่า
เครื่อง Mac อาจจะมีปัญเอ่ออาจจะไม่เหมือนกันซอฟต์แวร์จะไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม แต่รูปอื่นๆผมก็จะค่อนข้างถ่ายมี close up มีมุมไกลอะไรให้เห็นเนื้อผ้าไว้ให้
โอ้ดีเนาะ
อืม
เอาดีนะ
หมดแล้ว ครับ
ได้ข่าว